ส่วนความคืบหน้าการร่างโรดแมปแนวทางในการบริหารประเทศนะคะทางด้านบสยก็เตรียมที่จะเสนอ
ค่ะ
สาม มาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เสนอให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติพิจารณาค่ะก็คาดว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการได้กว่า เจ็ดแสน รายทีเดียวค่ะ โดยนายวิเชษฐ์วรกุลรองผู้จัดการทั่วไปสายงานธุรกิจบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อยหรือว่าบสยนะคะก็เปิดเผยว่าสามมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่จะเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติพิจารณาเพื่อบรรจุเป็นแผนโรดแมปช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ขาดสภาพคล่องและยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ประกอบไปด้วยการขออนุมัติงบประมาณ เก้าร้อยหกสิบสองล้านห้าแสนบาทเพื่อใช้ในการจ่ายค่าธรรมเนียมค้ำประกันในปีแรกแทนผู้ประกอบการในโครงการค้ำประกันสินเชื่อ พี จี เอส วงเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ข้อที่สองนะคะการขออนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทช่วยเหลือผู้ประกอบการโครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อยวงเงิน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทโดยจะค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สองแสน บาทและขออนุมัติงบประมาณอีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทสำหรับช่วยเหลือผู้ประกอบการโครงการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ โอท็อป วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทโดยจะค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สาม ล้านบาทรวมวงเงินที่จะขออนุมัติทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านห้าแสนบาทนะคะโดยคาดว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถดำเนินธุรกิจท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวได้กว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น ราย แล้วก็สามารถเพิ่มสภาพคล่องทางเศรษฐกิจได้กว่า แปดแสน ล้านบาท